時の中で声だけがさまよう。水面下では銀河の果て、無遊病の甘い恋とくちばし世界がこのまま二人向こう側の月へ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ลงช้าไปหน่อยนะฮะ เพราะว่า ไข้ขึ้นนะฮะ ก็ดูว่าซีซั่นนี้จะรอดหรือเปล่า แต่ก็รอดนะครับผมไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ โอเคนะครับผมก็ patch ล่าสุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเข้า patch ของ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ทำคลิปผมก็ไปทำแบบข้อมูลข้อมูลในกลุ่ม รีวิวตัวละครในกลุ่มอะไรคร่าวๆแล้วนะครับผมตอนที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเนาะอันนี้ก็มาทำคลิปแล้วนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับผมก็มันจะมีอะไรยิบย่อยหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ interface แล้วก็ระบบต่างๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ดูทีละส่วนเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของการปรับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ในส่วนของด่านอีเวนต์นะครับผมเราจะสามารถเช็คตัวละครโบนัสได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไป นี่เห็นไหม Special Effect นะฮะมันก็จะขึ้นแสดงในส่วนของตัวละครโบนัสเลยนะครับผม อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการจัดทีมนะฮะการจัดทีมก็จะ แปลกใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ในส่วนของการจัดทีมอันนี้ผมปล่อย parallel อยู่ อ่ะปึ๊บ ในส่วนของการจัดทีมก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเข้ามาหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติ๊กนะฮะ การติ๊กที่เราจะสามารถ search ตัวละครที่มี ในส่วนของ leader นะฮะอย่างเช่นตัวของเดียโบนะฮะเป็น lead ที่บวก Wisdom นะฮะตัว Wisdom แล้วก็ตัวของอ่า ปีศาจจุดเริ่มต้นนะฮะพอเราติ๊กปั๊บมันก็จะ search ตัวละครมาเลยทำให้สะดวกสบายในการจัดทีมมากๆนะครับผมแล้วก็จะมี ในส่วนของ limit นี่ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านรายละเอียดนะครับผมอ่านรายละเอียดของตัวละคร Special Effect ต่างๆในของดันอีเวนต์นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่นะฮะก็คือนี่ สามารถปิดได้ในส่วนของ ability ต่างๆนะเราสามารถเปิดแสดงได้เลยว่าตัวละครไหน อ่าเป็นตัวละครประเภท force ไหนนะฮะก็คือจะขึ้นแจ้งเตือนได้สบายๆเลยแล้วก็การ search อะไรปกติก็มีในส่วนของการแยกการเลือก force ปกติให้มานะครับผมตอนแรกก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละระบบนี้ผมไม่ทันได้สังเกตนะฮะแต่ก็จะมีหลายๆสิ่งเข้ามาก็ประมาณนี้นะครับผมที่เข้ามาในส่วนของ patch นี้นะฮะใน patch ของ หนึ่งจุดห้า ปี part ที่หนึ่งนะครับผมในส่วนของระบบต่างๆก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจนะฮะแพ็กเกจสุดคุ้มเนาะ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากๆนะ คุ้มมากๆนะครับผม ปกติแพ็คแบบนี้มันจะราคา สองพัน บวกๆนะครับผม แต่อันนี้คือเขาเอามาขายให้เราแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ในส่วนของ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้อะไรบ้างนะครับผม เราซื้อปั๊บเราก็จะได้ในส่วนของตั๋วเลือกตัวละคร ห้า ดาวนะครับผม ซึ่งการเลือกตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยมันสามารถเลือกได้จนถึง patch ตัว The Movie เลยนะ
よろしいですか？
ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวสำหรับคนที่เป็นสายเปย์นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เห็นไหม สามารถเลือกได้จนถึง patch ล่าสุดก่อนเข้า อี เอ็กซ์ เลยก็คือตัว สกาย ล่าสุดเลยนะครับผม คุ้มมากๆนะครับผม คนอยากได้บิวเล่แบบ โอ พี โอ พี ก็สามารถมาแลกได้นะฮะ คุ้มมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของแพ็ครอบนี้นะฮะ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ไปจอยกันได้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของรายละเอียดหลักๆเนาะ ในส่วนของการอัปเดตนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของอีเวนต์คุ้มอีกอันนึงนะฮะ โคตรคุ้มเลยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เหรียญ หนึ่งจุดห้า ปีนะฮะ ในส่วนของเหรียญ หนึ่งจุดห้า ปีรอบนี้จะสามารถแลกตัวละครได้นะครับผม โดยตัวละครที่เราสามารถแลกได้จะถึง patch ของตัว อ่า มิรันดินนะฮะ หรือก็คือพวกเคแมน แล้วก็อาดะ อ่า อาดาแมนนั่นแหละนะครับผม จะไม่ถึง patch หนึ่งปีเนาะ จะถึง patch ประมาณนี้ก็คือตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรนั่นแหละนะครับผมนะตอนนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้คือตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรทุกตู้นะฮะ จะถึง patch ตัวของอดัมแมนแล้ว เขายัดมาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ patch ครบรอบ สอง ปีก็น่าจะเป็นในส่วนของเอาตัวละคร หนึ่ง ปี จนถึงตัวก่อนเข้า อี เอ็กซ์ อ่ะ เข้าตู้ทั้งหมดนะฮะ ก็คือจะเริ่ม gen ใหม่เป็น อี เอ็กซ์ ทั้งหมดนะฮะ ก็รอกันได้เนาะ โอเคนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับผม skill ตัวละครที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผม
立ち止まっていられないの。
นี่ของตัวชิสุนะฮะ
限界はここで
skill เท้าไฟนะ
超える。
เท้าไฟ เต้นเท้าไฟ สวยมาก <laughs> สวยมากจริง
逃がさない。サイクロンブレイカー。
สวยนะ ทำไปเล่นไปนะครับผม skill สวยมาก
もっと
แต่เสียดายที่เป็น ulti หมู่เนาะ
強くなってみせる。言葉では
อันนี้ตัวของคุโรโรอานะฮะก็เป็นธาตุแสงเนาะ
止まらないか。これで終わりにしましょう。受けてみなさい。ライトニングスラッシャー。
นี่ก็สวยเหมือนกันนะฮะ
運が悪かったわね。
Lightning Slash นะครับผม โอเค นะครับผม ในส่วนของตู้นี้นะฮะ ก็จะเป็นตู้ครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับผม เป็น part ที่หนึ่งนะ ย้ำว่าเป็น part ที่หนึ่งนะครับผม เมื่อเราเข้าสู่ part ที่สอง ก็จะเป็นในส่วนของ lead ใหม่ แล้วก็ตัวทีมใหม่เลยนะฮะ อันนี้คือจะเป็นลูกทีมของตู้ของมิริมแล้วก็เฟย์นะฮะ ก็คือเขาเอา part ที่หนึ่งเนี่ยมาหลอกกินตู้มิริมกับตู้เฟย์ ก็คือจะขายตู้มิริมกับตู้เฟย์เพิ่มนั่นแหละ เอาง่ายๆนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด skill กันบ้างนะครับผมว่าน้องทั้งสองตัวทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคนะครับผม ตัวแรกนะครับผมชิสุนะครับผมธาตุลมนะฮะในส่วนของตัวชิสุจะเป็นสายกายภาพนะครับผม status นะครับผม เอช พี อยู่ที่ แปดพันสองร้อยยี่สิบ พลังโจมตี สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม พลังป้องกัน สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็เป็นสาย ดี พี เอส เลยนะครับผมโจมตีแรงได้อยู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Force นะฮะก็จะมี World of Fantasy ของเฟรนะครับผมแล้วก็มี Heart of a Hero นะฮะก็เป็น ผู้กล้านะครับผมแล้วก็ Force of Wisdom นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Force ของ Diablo ตัวเก่านะฮะก็สามารถเอาไปเล่นกับทีมเก่าได้ ถือว่าทำเรียบเรียงมาดีนะ ก็คือ ขายทีมใหม่ด้วยแล้วก็ขายทีมเก่าด้วยนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะฮะการบริหารเนาะแล้วก็ในส่วนของ skill นะครับผมทำ damage หมู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นกายภาพนะแล้วทำการลดพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา สอง turn นะครับผมเมื่อเราใช้เกจสองหลอดนะครับผมจะทำการ เพิ่ม damage นะฮะกลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณสองเลยนะฮะเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็ลดเกราะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ในส่วนของ Battle Skill นะครับผมจะทำการเพิ่ม Attack นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์แบบ Unlimited ให้กับ Force World of Fantasy แล้วก็ Force of Wisdom นะครับผมสอง type นี้นะฮะคือสามารถ stack ได้แบบ Unlimited เลยใช้ไปเรื่อยๆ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 ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับผมเราก็จะทำการเพิ่มนะครับผมเกจ skill point นะครับผมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แบบ stack ได้อีกไม่มีจำกัดนะครับผม stack ทั้งสอง skill เลยนะครับผมค่อนข้างโกงเลยสามารถ stack ไปเอาไปเล่นแบบด่านยื้อได้สบายๆนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งทำการเปลี่ยนลูกแก้วสีส้มหนึ่งลูกเป็นลูกแก้วสีเขียวนะฮะทำการเพิ่มแต้ม skill สีเขียวนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ในส่วนของ skill พี วี พี นะครับผมเมื่อทำการเปลี่ยน character ตัวนี้นะครับผมลงมานะจะทำการ activate skill ทันทีนะครับผมศัตรูทั้งหมดนะครับผม อ่า body and spirit change skill ก็คือจะทำการผนึก skill ที่เป็น skill ประเภทแบบ ออร่านะฮะ skill ประเภทแบบออร่าที่มันแบบเปลี่ยนรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบตัวของมิลิมสกายอ่ะอารมณ์แบบของมิลิมสกายนะฮะที่มันทำการเปลี่ยน รูปที่มันทำการเปลี่ยนออร่าเปลี่ยน status ให้กับตัวเองอ่ะนะฮะ skill ประเภทพวกนี้จะถูกทำการ ปิดผนึกทันทีก็คือทำการป้าย skill ประเภทนี้นะฮะพวกเปลี่ยน status หรือว่าอะไรต่างๆนานานะฮะก็คือโดนเลยค่อนข้างเก่งเลย skill พี วี พี นะฮะตัวชิสุเนาะ ส่วน skill ติดตัวเมื่อเรามี สาม ตัวละคร battle หรือมากกว่านะครับผมก็จะทำการเพิ่มแต้ม skill point นะครับผม สาม แต้มนะครับผมทุกๆ สอง turn นะครับผมแล้วก็ถ้าเราทำการอัพไปที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะจะทำการเพิ่มไปที่ ห้า แต้มแทนนะครับผม แล้วก็เมื่อเราทำการปลดไปเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมความแรงอาถิจะเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ส่วน อี เอ็กซ์ Ability นะครับผมเมื่อเรามี Rimuru Tempest อยู่ในช่อง Battle Slot นะฮะทำการเพิ่ม Crit Damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ในทางด้านของ Status อี เอ็กซ์ อาร์ บี นะครับผมทำการเพิ่ม เอช พี เก้าสิบ นะครับพลังโจมตี สี่สิบ พลังป้องกัน ยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน status ของตัวละครสายหมู่ตีหมู่นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับผมคุโรโรอาหรือว่าฮีโร่หน้ากากของเรานั่นเองนะครับผมธาตุแสงโจมตีกายภาพนะครับผม เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยยี่สิบ พลังโจมตีเก้า เอ่อ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะพลังป้องกัน สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ พอๆกับชิสุเลยนะ ส่วนทางด้านของ Force นะครับผม World of Fantasy นะฮะแล้วก็ Heart of a Hero นะครับผมแล้วก็ Goddess of Destiny นะฮะก็คือเป็นสกิลปาฏิหาริย์นะฮะก็คือเป็นประเภทปาฏิหาริย์นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเหมือนของตัวชิสุเลยนะครับผมอนาคตอ่ะผมว่ามันน่าจะมีในส่วนของสกิลอ่า lead ที่มันบวก type ผู้กล้ามาแน่นอนนะครับตอนนี้คือตัว type ผู้กล้ามันมาหลายตัวแล้วนะฮะทางด้านสกิล ulti ก็เป็น ulti หมู่กายภาพธาตุแสงนะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะจะทำการเพิ่ม attack กายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาหนึ่ง turn ให้กับทั้งทีมเรานะครับผมแล้วก็เมื่อใช้เกจสองหลอดนะฮะทำให้ damage คูณสองเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมต่อไปนะ Battle Skill แรกนะครับผมทำการเพิ่ม damage ให้กับลูกแก้วทุกประเภทนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือลูกแก้วทุกสีเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำการลดนะครับผมต้านทานธาตุศัตรูทั้งหมดนะครับผมก็คือศัตรูจะได้รับ damage ธาตุแรงขึ้นทุกธาตุเลยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn สกิลค่อนข้าง โอ พี มากใช้ mana เพียงแค่ ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาอัพตันเนาะแล้วก็อีกสกิลหนึ่งนะฮะเป็นสกิลที่เอามาไว้เป็นประเภทต่อ combo นะฮะเมื่อเราอัพตันจะใช้ mana แค่ศูนย์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มมาทีละยี่สิบเนาะก็จะทำการเปลี่ยนอ่า soul ไม้ตายนะฮะให้เป็น soul สีเขียวนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่ม Soul of Skill Gauge นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ก็คือทำการเปลี่ยนไม้ตายเป็นลูกแก้วสีเขียวเพื่อทำการต่อ combo ลูกแก้วสีเขียวหกลูกแก้วได้นั่นเองทำการเสริมให้กับตัว อี เอ็กซ์ ที่สามารถเก็บเกจสองหลอดได้สบายๆนะครับผมในส่วนของสกิลนี้ในส่วนของสกิล พี วี พี นะฮะเมื่อเราทำการใช้ soul นะครับผมแล้วก็เมื่อศัตรูนะครับผมมีหนึ่งตัวหรือมากกว่านะฮะที่มีเกจ ulti เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าบน field นะครับผมจะทำการนะฮะลดเกจนะครับผมทำการลดเกจ ulti นะครับผม secret skill ulti คือการทำการลดเกจไปเลยนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือเป็นตัวเก่าๆนั่นแหละสกิลเหมือนตัวละครเก่าๆที่ผ่านมานะฮะทำการลดเกจนะครับผมก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะในส่วนของสกิล พี วี พี เนาะต่อไปสกิลติดตัวนะครับผมก็เมื่อเราทำการยิงหก combo ลูกแก้วสีเขียวนะครับผมจะทำการเพิ่ม Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอ่าหนึ่ง turn นะครับผมใน turn ถัดไปนะทำการเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ถัดไปนะฮะแล้วก็เมื่อทำการปลดเป็นที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองจะทำการเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปลดเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบทำความเพิ่ม ทำการเพิ่ม damage ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ อาร์ บี นะฮะ เมื่อมี Rimuru Tempest อยู่ใน Battle Slot นะฮะ จะทำการเพิ่ม Crit Damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ อี เอ็กซ์ อาร์ บี ตัวข้างล่างคือ status ก็เพิ่มเหมือนตัวของชิสุเลย เก้าสิบ สี่สิบ ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามันไม่ได้ตีแรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าในส่วนของ skill เนี่ยมัน โอ พี นะครับผม มัน โอ พี มากๆ แล้วก็ตัวชิสุถามว่า โอ พี ไหม มันก็ โอ พี แหละ แต่ว่ามันก็สามารถไปได้แค่สองทีมนี้ไง คือมันไม่เหมือนตัวของคุโรโรอาที่มันสามารถไปได้ทุกทีมนะครับผม ก็คือมันเพิ่มความแรงกับทุกทีมได้เลยนะฮะ เอาไปต่อ combo นู่นนี่นั่น เอาไปเล่นได้กับทุกทีมเลยนะฮะ ในส่วนของตัวคุโรโรอา ก็ สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำเก็บสองตัวนะ แล้วก็เก็บตัวของเฟย์แล้วก็มิริมด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นเก่านะฮะ ผู้เล่นเก่าผมเชียร์เก็บแค่ตัวคุโรโรอาพอนะฮะ ส่วนถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมทีมมิริมกับทีมของ อ่าเดียโบนะฮะ ถ้าเกิดคุณมีสองทีมนี้ก็เก็บชิสุได้ก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ซับให้กับสองทีมนี้ค่อนข้างดีเลยในส่วนของตัวชิสุนะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวชิสุแล้วก็ตัว คุโรโรอานะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะ เออ ขอฝากก่อนอย่าลืมนะครับผม ตู้สองตู้นี้คือเป็นตู้แค่ part แรกนะฮะ แล้วจบตู้นี้ปั๊บนะครับผมทำการเพื่อทำการเปลี่ยนทีมนะฮะ จะทำการขึ้นทีมใหม่ทันทีนะฮะ ดังนั้นตัวที่มันจะไปรอดในทีมต่อๆไปก็มีแค่คุโรอาตัวเดียวนะฮะ <laughs> นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับผม อันนี้คือเป็นแค่ part แรกนะ หนึ่งจุดห้า ปี ที่แท้จริงคือจะมาต้นเดือนหน้าหรือไม่ก็ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะฮะ ก็คือ อย่าเพิ่งใช้เพชรหมดกันนะครับผมเก็บแค่คุโรโรอาพอ ถ้าเกิดอยากจะได้ตัว โอ พี โอ พี ไปใช้นะฮะ ก็พยายาม save เพชรกันนิดนึงนะครับผม อันนี้คือผมก็เริ่มดองเพชรแล้ว คือได้ปั๊บผมก็ดองเพชรเลยในส่วนของทั้ง ไอ ดี รองแล้วก็ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี หลักคืออย่างที่ผมโพสต์ในกลุ่มนะฮะ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้ว คือสภาพ ไอ ดี หลักผมตอนนี้คือแม่งมีแค่ริมูรุ อี เอ็กซ์ ตัวเดียวนะ <laughs> ก็คือไม่อยากเอา ไอ ดี หลักมาโชว์เลย ตอนนี้ก็คือติด ไอ ดี รองมากกว่า ไอ ดี หลักก็คืออยู่ในคอมไปนะครับผม โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการอัปเดต skill ตัวละครนะฮะ อัปเดตช้าหน่อยนะครับผมก็พยายามจะอัปเดตให้ไวกว่านี้นะครับผมก็เพื่อนๆจะได้แบบ สุ่มปั่นสุ่มนะครับผม แล้วก็แนะนำนู่นนี่นั่น ในส่วนของการชี้แจงก็ถ้าแนะนำคือจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมแนะนำในส่วนของผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะ สามารถเข้าไปดูกันได้ก็คือ แพท อี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับผมคุณสุ่มทำทีม อี เอ็กซ์ ไปสักทีมคือแบกคุณมากๆนะฮะ ก็คือ ทำไปได้สบายๆเลยในสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพิ่มพลังดันไป สามแสน ได้ชิวๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ การอธิบายการอัปเดตรอบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็น่าจะช่วง หนึ่งจุดห้า ปี part สองนะฮะ เจอกันอีกทีนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม โอยซึมิ บ๊ายบาย
何もないけどさばきたいでしょ One, two, three タタタ大統領になったらね、まずは君を捕まえるね。濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。誰ですかあの女。